ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับ คือกระบวนการขึ้นไปเพื่อทำการตัดแต่งต้นไม้ ซึ่งต้นที่เห็นนี้ก็คือต้นมะขามนะครับ ผู้ทำการตัดได้ขึ้นไปพร้อมกับเลื่อยคันซอนะครับ ซึ่งเป็นเลื่อยตัดแต่งไม้ ครับ ตอนนี้เลื่อยก็ร่วงหล่นลงมาละ ที่เขากำลังพยายามปีนลงมา เห็นได้ชัดว่าถึงความยากลำบากในการขึ้นไปตัดแต่งนะครับ และต้นไม้ที่เห็นอยู่นี้ดูจากตำแหน่งพื้นล่างความสูงก็ประมาณสัก 6-7 เมตร
นี่แหละแล้วก็พอเลยลงมาเลย
เป็นงานที่ค่อนข้างเสี่ยงอันตรายครับ ไม่มีอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยอะไรให้กับ ผู้ทำงานเลย ต้องเป็นทักษะเฉพาะตัวจริงๆ
มิวก็ตัดข้างล่างสิมันก็เวลามันหักจะได้หล่นลงมา ตัดล่างล่างอ่ะขา
เลื่อยตรงนี้ไว้ครึ่งหนึ่งแล้วค่อยขึ้นไป
อยากดีๆนะเว้ย 55 บาทเขาออก
รับจ้างตัดไหมครับ รับจ้างตัดไหมแถวกทมเนี่ยมีประมาณแสนกว่าต้น
นี่ตัดฝั่งโน้นเบียนออกมาเดี๋ยวถูกหลังคานะ
เราจะมาลองดูกันนะครับ ว่าการใช้เลื่อยลักษณะนี้ ใช้เวลา มากน้อยแค่ไหนยังไง ซึ่งกิ่งไม้ที่เห็นนี้ความหนาราวๆสัก 4-5 นิ้วโดยประมาณ
นี่มิว
มือดันมานี่หน่อยมือดันมันมานี่หน่อย
แล้วก็มือดันมาหน่อยเอ้ยอย่ายันไว้ดิเดี๋ยวมันจะลงไปใส่กระเบื้อง
เดี๋ยวบอกว่าน้ำมือเสียงจริงนะ
เดี๋ยวตัดก่อน
พี่เชือกดึงเลย
เนี่ยเอ็นแล้ว ดึงเบนมานี่ จะถูกหลังคาดึงเบนมาไม่ใช่ไม่ต้องยันดึง
ตีไม่ต้องเหยียบตีไม่ต้องเหยียบ เหยียบ
เอาตัดเลย
เลี้ยว บอกว่าต้องตามมันจะโดนหลังคาเจ๊เขา
หาเชือกมาก่อนบ่ พอพอพอ หาเชือกก่อน
จักรยานเดี๋ยวก็เอาออกให้มันพ้นหน่อยพี่
เอาที่ต้อง
ยังไม่พ้นอีกยังกระโดดเข้าไปอีก
เดี๋ยวก่อน
เออมันไม่ลงกระเบื้องหรอกเห็นมันมานี่มันไม่ลงหากระเบื้องหรอกมันมาทางนี้
มาเงี้ยเร็ว
ตัดเลยตัดเลย
เร็ว
เออกิ่งข้างนี้มันหนักข้างนี้อยู่ หนัก
เห็นไหมเห็นไหมไอ้นั่น ระวังระวังนะ โอ้ยหลายใช่ไหม
เอายอดกันออกน้ำเดินหน่อย
ดึงมาไงเนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ย นี่หาตอนไหนนี่ ถ้าคนอ่ะถ้าคนเป็นอ่ะนะดึงปลายเอียงออกไป เลยขาดตรงนี้นะ